بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ของความรักความเมตตาปราณีความจำเริญ นะครับและการที่อามันอิบาดะห์ที่เราปฏิบัติได้ถูกรับอินชาอัลลอฮ์กันทุกคน พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพนะครับเรายังอยู่ในสามกฎเหล็กที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรับอามันด้วยกับสามกฎนี้ นะครับซึ่งได้พูดคุยกันไปด้วยสองกฎที่ผ่านมาแล้วนั่นก็คือ การทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นละหมาดไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดไม่ว่าจะเป็นการซอดะกอฮ์ซิกรุลลอฮ์อ่านกุรอาน จะต้องมีใจที่รักในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแล้วหลังจากนั้นกฎที่สองที่เราเรียนไปครั้งที่แล้วก็คือความหวังนะครับ นะอัรยะความหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ซึ่งอัลลอฮ์บอกว่าความเมตตาของพระองค์นั้นมีมากอัลเราะห์มานิรเราะฮีม นะครับ อัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตากรุณาปราณีเสมอ สำหรับวันนี้นะครับอยากจะพูดคุยแล้วก็นำตัวอย่างเกี่ยวกับสองกฎที่ผ่านมานะครับซึ่งในครั้งต่อไปก็จะเข้ากฎที่สามนะกฎที่สามก็คืออัลเข้าสู่ความกลัว พี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพมานึกดูนะครับ มาดูมาพิจารณาดูเนี่ยเราจะเกิดความรักในอัลลอฮ์ นะแล้วก็เราก็จะสรรเสริญอัลลอฮ์เราจะทำอิบาดะห์ด้วยความรักเพราะอัลลอฮ์ตะอาลามีความเมตตา นะครับไม่ว่าจะ เ, เรื่องของที่อัลลอฮ์ตะอาลานะเมตตาเราสร้างเรา มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งนะครับสมมติให้พี่น้องลองคิดดูนะฮะ มีคนคนหนึ่งเนี่ยได้ได้มาคุยโอนะครับมาโอ้อวดกับเราว่าเขาเนี่ยนะครับเกิดมา ก็ร่ำรวย นะครับมีทายาทมีญาติพี่น้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนใหญ่คนโตในสังคม มีอำนาจเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มีเงินมีทองมากมาย นะแล้วเขาก็จบการศึกษาสูงนะครับ เขาก็บอกว่า เนี่ยเขายิ่งใหญ่ มีพรรคมีพวกมากมาย นะครับแล้วเขาก็มีเงินมีทองมาก โอ้โหถ้าพูดอย่างนี้ ถ้าเกิดเราตั้งเราคิดในใจของเราว่าถ้าเราจะทำให้ได้เหมือนเขาหรือไปอยู่ในตำแหน่งในระดับให้เหมือนเขาเนี่ย ยาก หรืออีกในหนึ่งนะครับถ้าบอกว่าศาสนาของอัลลอฮ์หรืออัลลอฮ์ได้กำหนดมาในศาสนาว่าความสำเร็จของคุณนะครับคุณจะได้เข้าสวรรค์ ก็แต่เมื่อคุณจะต้องมีลักษณะเหมือนคนที่ว่าไปเมื่อกี้นี้มีญาติพี่น้องร่ำรวยเยอะแยะมากมายมีตำแหน่งสูง นะครับมีพรรคมีพวกเป็นระดับข้าราชการเป็นอะไรสูงส่ง นะครับแล้วท่านก็จะมีตำแหน่งสูงส่งในดุนยา ต้องแล้วก็มีเงินทองมากมายเป็นร้อยล้านหรือว่าเป็นพันล้าน แล้วคุณจึงจะได้อะไรครับได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ พี่น้องที่รักถ้าอัลลอฮ์กำหนดมาแบบนี้เราจบกันครับ ถ้าเอาในประเทศไทยคนเจ็ดสิบกว่าล้านนี่ตกนรกกันหมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ อย่างที่ตั้งกฎนั้นว่าร่ำรวยนะครับมีพรรคพวกอะไรต่ออะไรเหล่านี้เป็นไปไม่ได้ก็คือยังไงก็ทำไม่ได้ก็ในเมื่อเราเป็นคนจนนะครับ เราเป็นคนจนเราก็ทำอย่างนั้นไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็จะตกนรกกันหมด แต่ ฟังนะครับ อัลลอฮ์ไม่ใช่อย่างนั้นอัลลอฮ์ไม่ได้กำหนดอย่างนั้นครับ อัลลอฮ์ไม่ได้กำหนดว่า ใครจะร่ำรวยใครมีพรรคพวกมากจะได้เข้าสวรรค์แต่ เปล่าครับ อัลลอฮ์กำหนดว่าใครมีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ อย่างจริงจัง ใครมีอิบาดะห์ละหมาดห้าเวลา นะถ้าร่างกายแข็งแรงการถือศีลอดถ้ามีตังเยอะไปทำฮัจญ์ไม่มีไม่ต้องไป มีซะกาตมีตังเก็บเยอะออกซะกาตไม่มีไม่ต้องออก ถ้าฟังอย่างนี้แล้วอัลลอฮุอักบัร คนจนอีกหกเจ็ดสิบล้านเจ็ดสิบล้านเนี่ย มีสิทธิ์จะได้เข้าสวรรค์ นะมีสิทธิ์จะเข้าสวรรค์เพราะอัลลอฮ์เขากำหนดกฎไว้ กฎกติกาที่จะเข้าสวรรค์เนี่ย มันไม่เหลือบากว่าแรงของคนจนคนจนทำได้คนจนที่ไหนก็ละหมาดครบห้าเวลาได้ คนจนที่ไหนก็ ถือศีลอดได้ถ้าร่างกายแข็งแรง แต่ไม่แข็งแรงป่วยก็ไม่ต้องถือ อัลลอฮฺอักบัรพอพอพูดมาถึงตรงนี้แล้วก็คิดมาถึงตรงนี้แล้ว อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์แล้วความรู้สึกนั้นมันจะรักอัลลอฮ์มากเลยอัลลอฮ์ช่างใจ เป็นผู้ที่เมตตากรุณาจริงๆอัลเราะห์มานิรเราะฮีมอัลลอฮ์เมตตาในดุนยาในอาคิเราะห์ อัลลอฮ์เมตตาจริงๆจึงกำหนดกฎระเบียบของศาสนามาสำหรับคนที่จะได้เข้าสวรรค์ เหมือนกับมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งไปถามท่านรอซูลความหมายโดยสรุปนะครับว่า ถ้าเกิดฉันเนี่ยละหมาดมีกะลิมะฮ์ชะฮาดะห์ไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ ละหมาดครบห้าเวลาถือศีลอด แต่ว่าฉันไม่มีเงินซะกาตไม่มีเงินทำฮัจญ์ ฉันจะได้เข้าสวรรค์ไหมนบีก็บอกว่าได้เข้าอัลลอฮุอักบัร มีใครบ้างที่จะใจดีใจเมตตาเหมือนอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นเราก็จึงต้อง เกิดความรู้สึกเป็นอะไรครับรักอัลลอฮ์ขึ้นมาทันทีเลย พอเราคิดแบบนี้นะครับคิดแบบนี้เราจะเกิดความรักต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์เมตตานะครับดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์ให้สั้นไม่ยาวไม่เกินร้อยปี แต่อาคิเราะห์เนี่ยอัลลอฮ์ให้ยาว แต่การที่จะไปอยู่ที่ยาวและไปอยู่สบายวิธีการทำก็ไม่ยาก นะทำได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นจนระดับไหนก็จะทำได้ นะครับ อีหม่านต่ออัลลอฮ์องเดียวไม่ตั้งภาคีละหมาดให้ครบห้าเวลาถือศีลอด นะครับอ่านกุรอานซิกเก็ตใครๆก็ทำได้ นะครับไม่จำกัดว่าคนนั้นจะเป็นยาจกไม่จำกัดว่าคนนั้นจะเป็นคนรวยหรือว่าใครก็แล้วตาม นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเกิดรู้สึกความรักในอัลลอฮ์ ซึ้งในพระเมตตาของอัลลอฮ์และเวลาปฏิบัติอามัลอิบาดะห์กำลังยืนละหมาดเนี่ยเราจะมีความรักในอัลลอฮ์อย่างมากมายนะครับ ในมุมกลับกันย้อนอีกนิดหนึ่งนั่นก็คือว่าถ้าอัลลอฮ์กำหนดว่าคนที่จะเข้าสวรรค์ต้องเป็นคนรวย สิบล้านขึ้นเนี่ยห้าล้านขึ้นเนี่ยพอดีนะครับพวกเราไม่ต้อง นะไม่ต้องได้เข้าแล้วสวรรค์ เพราะฉะนั้นเมตตาความเมตตาของเรายิ่งใหญ่วันนี้เรามาคุยกันในประการที่หนึ่งกับที่สองรวมกันนั่นก็คือ หนึ่งอัลลอฮ์เมตตาเราเหลือเกิน อายะกุรอานอัลเราะห์มานุรเราะฮีมอัลลอฮ์เมตตามันจึงทำให้เรามีความหวังที่ได้เข้าสวรรค์ แต่ถ้าอัลลอฮ์ไม่ใช้สูตรนี้เราหมดหวังนะครับ <laughs> เราหมดหวังแน่นอนแต่อัลลอฮ์ใช้สูตรนี้สูตรแบบคนจนๆอย่างพวกเราก็ทำได้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็เกิดความหวังขึ้นครับวันนี้เอาเพียงแค่นี้ในวันพรุ่งนี้ค่อยไปดูกฎที่สามกันนะครับวันนี้ขออนุญาตจากลาด้วยคำว่าบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์